เขาผลิตออกมานะคะ20 ใบให้เพื่อนสนิทใช้ไม่ได้คิดจะขายนะ โอ้โห คนถือนะเยอะมากในเมืองไทยนะและดังมากแม่ถึงอยากจะแนะนำนี่เลยค่ะของ Gabriela Hearst แม่คิดว่าไม่ขี้เหร่อะเขาเรียกอะไรนะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันที่เป็นแบบนี้ตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยผลิตออกมาขาย ฮัลโหล มาพบกับแม่อุ๊นะคะที่ช่องพะเพื่อน สกุลไทยนะคะช่วงแม่อุ๊พาซ่าค่ะวันนี้นะคะแม่จะพาทุกคนนะคะมาดูกระเป๋าที่แม่เนี่ยมีอยู่2ใบนะคะจะมาแนะนำละค่ะเพราะว่ามีคน DM มาอีกแล้วนะคะว่าอยากให้แม่เนี่ยแนะนำกระเป๋าอะไรที่ราคาย่อมเยาเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า2ใบที่แม่จะแนะนำเนี่ยนะคะคือใบอะไรแต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคือแบรนด์อะไร เอาละค่ะ2ใบที่แม่พูดถึงเนี่ยนะคะคือนี่เลยค่ะ2ใบนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าจะเป็นรุ่นชื่อแบรนด์ Gabriela Hearst ถ้าแม่เนี่ยออกเสียงผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแม่จะบอกว่ากระเป๋าของยี่ห้อนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะแบรนด์นี้เนี่ยตัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะคะตอนแรกเนี่ยนะเขาผลิตออกมานะคะ20ใบให้เพื่อนสนิทใช้ไม่ได้คิดจะขายนะใบแรกคือรุ่นนีน่าตอนแรกเนี่ยใบนั้นน่ะแม่ก็มีเป็นกระเป๋ากระเป๋ากลมๆแต่แม่มีความรู้สึกว่ามันเด็กหรือมันเล็กไปสำหรับแม่แล้วก็หวานไปน้องเพื่อนก็ไม่ชอบแม่ก็เลยขายเพื่อนไปจนกระทั่งคุณดูมาเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น fashionista เวลาเขาไปออกแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาถือหรือใส่อะไรเนี่ยคนเนี่ยมักจะตามบังเอิญมีแบบตากล้องไปถ่ายรูปเขาดันไปเห็นกระเป๋ารุ่นนีน่าโอ้โหพอคุณดูมาถือเท่านั้นแหละเป็นที่ฮือฮามากเลยคนก็ตามหากันเยอะแยะเลยนะคะพอคุณดูมาถือคนเดียวไม่พอนะคะจะมีอีกค่ะบีลาสันที่เล่นเป็นกัปตันมาเบลมาถืออีกคนนึงนะโอ้ยตอนนี้นะก็เลยกลายเป็นที่แบบคนตามหาอีเมลไปหาเขาเลยค่ะหา Gabriela Hearst เนี่ยแหละค่ะว่าคุณไม่ทำขายเหรอทำขายสิมันสวยมากเราอยากได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยเขาคงทนแรงเชียร์หรือแรงที่ให้เขาเนี่ยผลิตน่ะไม่ไหวตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยผลิตออกมาขายส่วน Gabriela Hearst เนี่ยนะคะที่แม่รู้มาเนี่ยว่าเหมือนกับแกเนี่ยจะเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ Chloé ด้วยแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่าถ้ายังไงเนี่ยใครทราบยังไงนะคะช่วยคอมเมนต์มาบอกแม่ด้วยนะคะเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยที่แกออกเนี่ยนะแม่บอกเลยนะว่ามันจะเป็นเท่ๆเก๋ๆเรียบหรูเพราะว่าด้วยหน้าตาของแกแล้วเนี่ยหรือบุคลิกของแกเนี่ยคือแกเป็นคนเท่ก็คือมีรุ่นนีน่าพอจากรุ่นนีน่าเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มผลิตรุ่นแปลกๆออกมานี่เลยค่ะที่แม่มาซื้อ2ใบนี้นะคะอันนี้นี่คือรุ่นชื่อว่าเจนนะคะ อีกอันหนึ่งนี่คือรุ่นไดอาน่าแม่ซื้อ2ใบนี่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะ1ราคาเนี่ยนะบอกเลยนะจับต้องได้ย่อมเยาราคาไม่เกินแสนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแบบมันแปลกมากแต่แม่ไม่เข้าใจว่าตอนที่เขาออกมาใหม่ๆนะที่เมืองไทยนะช่วงที่ออกเนี่ยประมาณเนี่ยก่อนโควิดอ่ะโอ้โหคนถือนะเยอะมากในเมืองไทยนะและดังมากคือเข้ามาได้ประมาณสักไม่ถึงปีอ่ะที่แบบดังในเมืองไทยอ่ะอยู่มานะคะก็เงียบไปเลยแต่สำหรับแม่เองเนี่ยแม่ไม่เงียบเพราะแม่มีความรู้สึกว่าแม่ชอบเขาที่ชอบเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ไม่ตะโกนอ่ะมันไม่มีแบบยี่ห้อต้องมาตะโกนอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่ถือแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีความเท่และมีความเป็นคุณนายในใบเดียวกันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม่บอกเลยนะคะว่า2ใบเนี้ยแม่เนี่ยก็เป็นใบที่แม่รักเลยแหละแม่ถึงอยากจะแนะนำทุกๆคนเลยนะคะที่อยากหากระเป๋าแล้วมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะแบบ spend กับราคามากเกินไปนี่เลยค่ะของ Gabriela Hearst แม่คิดว่าไม่ขี้เหร่เป็นอะไรที่บอกเลยนะว่ามันถือได้นานแล้วสำหรับแม่เองแม่คิดว่ามันคงอยู่นานแต่ไม่เข้าใจว่าอยู่ๆเนี่ยคนก็ไม่นิยมแต่เมืองนอกนี่แม่ว่าอาจจะนิยมนะแล้วก็สีเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีสีอีกเยอะเลยแต่แม่เนี่ยเอาสีที่คลาสสิกใส่กับเสื้อผ้าง่ายๆก็เลยเลือกมาเป็นดำใบหนึ่งแล้วก็เป็นสีโกใบหนึ่งสองใบนี้แม่บอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากจะมีกระเป๋านะคะที่ไปทำงานก็ได้หรือออกงานก็ได้แม่บางทีแม่ก็เอาออกงานนะไปเวลาไปงานอีเวนต์อย่างกระเป๋าใบนี้นะคะแม่บอกเลยนะคะว่าเราสามารถที่จะไป match กับเสื้อผ้าจะใส่กับกางเกงก็ได้นะหรือจะใส่กับกระโปรงก็ได้เพราะแม่มีความรู้สึกว่าไอ้ความที่เขามีรูปแบบที่มันแปลกๆนี่แหละมันก็เลยทำให้ดูมันเหมือนกับเป็นที่ติดตาต้องใจคนเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะไอ้ตรง buckle ต่างๆเขาเนี่ยแม่จะชอบเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเป็นสีทองหรือแล้วก็จะมีสี rose gold อันนี้เป็นสี rose gold มันก็จะเลยทำให้ดูกระเป๋าเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นถามว่าจะไปแต่งตัวกับสไตล์ไหนได้บ้างแม่บอกเลยนะมันไม่ได้ต้องแบบเน้นมากอะว่าโอ๊ยถ้าถือเป็นแบบนี้แล้วดูเหมือนมันเป็นคุณนายนะบอกเลยนะทั้งสองใบเนี่ยสามารถไปถือกับเสื้อผ้าที่เป็นลุคแบบสปอร์ตสปอร์ตก็ได้เป็นยีนเป็นอะไรเงี้ยได้หมดอันนี้จะไปใส่เสื้อผ้าออกสีครีมครีมนะคะหรือเป็นพวกสีขาวหรือสีดำก็โดดเด่นนะเอาคือดำไปเลยทั้งชุดกระเป๋านี่เป็นโกไปเลยแล้วรองเท้าก็เป็นโกสำหรับแม่นะแม่จะใส่แบบประเภทแบบตัดไปเลยให้แบบมันชึบไปเลยแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันก็จะไปในทางเดียวกันอย่างตัวสีดำเนี่ยอาจจะไปใส่กับขาวดำนะคะหรือไม่ก็สีขาวก็ได้มันคืออยู่ที่การแต่งตัวของเราเลยหรือความพอใจของเราอะคือแม่เองเนี่ยจะไม่ค่อยมีความกำหนดกับตัวเองมากอะว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ฉันต้องแต่งอย่างนี้นะหรืออะไรเงี้ยเอาใจที่เราชอบแล้วเราคิดว่าถ้ามันเข้ากันได้ดีนะเราสู้ไปเลยค่ะแต่งไปเลยไม่ต้องไปกังวลเราอาจจะเป็นคนที่ matching ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องเอากระเป๋าใบนี้ก็ต้องไปอยู่กับเสื้อผ้าแบบนี้ไม่ไม่ไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่บอกเลยว่าจะมีใบเดียวหรือ2ใบ ได้หมดอยู่ที่การเอาไป matching กับตัวเราเองเท่านั้นเองค่ะเอาเหมาะสมแต่บอกเลยนะว่า2ใบนี้เป็นใบที่แม่เนี่ยยังชอบมากๆเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันแปลกมันไม่ใช่เย็บง่ายนะเนี่ยพอเขาออกมานี่นะแม่เห็นนี่นะโอ้โหอะไรเนี่ยมันคล้ายๆแบบเครื่องดนตรีอันหนึ่งอะที่มันจะคล้ายๆเนี่ยที่มันแบบเขาเรียกอะไรนะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยที่มันแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่ารักนะไม่เคยเห็นกระเป๋าแบรนด์อื่นทำมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะของใส่เนี่ยก็ได้เยอะนะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะที่แม่จะบอกเลยนะว่าทรงเนี้ยพอเวลาใส่ของเยอะๆปุ๊บเนี่ยก้นมันห้อยแม่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวแม่จะต้องไปหาพวกกระดาษแข็งๆอะค่ะมาลองก้นอีกสักนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าเวลาเราถือเนี่ยจะให้มันทรงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูปทรงเดิมตอนที่แม่ถือไปครั้งแรกเนี่ยบอกเลยนะว่าแม่ใส่เลยไหมแม่ใส่การ์ดใบเดียว เพราะว่ากลัวเสียทรงกลัวทรงมันไม่สวยเพราะก้นมันห้อยเราก็ไม่อยากให้ก้นมันห้อยไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวถ้าหากระดาษแข็งมากๆมาลองเนี่ยแม่คิดว่ามันคงรับน้ำหนักได้อันเนี้ยก็คือจุได้ดีเลยล่ะค่ะนี่แล้วมันแบบมันเท่อะชอบแล้วก็ชอบตรงนี้ด้วยเนี่ยแถวเนี้ยมันสวยมากมันดูแล้วมันหรูมันหรูอย่างส่วนใบนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงนะคะมันใส่ของได้เยอะจริงๆนี่แล้วเขาก็จะพับๆเหมือนกันเลยนะลูกนี่ปากกระเป๋าเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี่เห็นไหมคะสำหรับกระเป๋านะคะ2ใบนี้นะคะที่แม่เนี่ยอยากแนะนำลูกๆนะคะที่ยัง DM มาถามแม่ว่าจะหากระเป๋าอะไรคะแม่ที่คิดว่าถือได้นานแล้วก็ใบเดียวคุ้มแม่แนะนำเลย2ใบนี้เอาละค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็คงจะจบแค่นี้นะคะถ้ายังไงนะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแม่ด้วยนะคะช่วงแม่อุซ่าหรือยายอุพาซ่านะคะไปค่ะบ๊ายบาย